การฌาปนกิจ หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับในเรื่องนี้เราก็ต้องพูดคุยกันนะครับซึ่งคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีเองเปิดศูนย์การฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ครับ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรีโดยการนำของพระครูสิริจริยาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองนะครับเจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีพร้อมด้วยพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาพ่อค้าประชาชนก็มีการร่วมบริจาคก่อนนะครับข้าวสารอาหารแห้งอุปโภคบริโภคร่วมทำถุงปันสุขมอบให้กับทางด้านหน่วยแพทย์อีกทีหนึ่งคือแพทย์หญิงหทัยรัตน์อัจจิมานนท์รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชและนายมงคลเฟื่องมงคลวิทยารองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารเป็นผู้รับมอบจากการรวมทานน้ำใจในครั้งนี้ไปมอบให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวควอรันทีนอยู่ที่บ้านที่ home isolation นั่นแหละครับเป็นเวลา สิบสี่ วันคือกักเท่าไหร่ให้ยังชีพเท่านั้น
ค่ะ
จำนวน ห้าสิบ ชุดอันนี้แจกต่อเนื่องนะครับ สิบสี่ วันเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของคนที่เดือดร้อนเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับเป็นการสงเคราะห์ในยามนี้แหละครับเขาเรียกว่าน้ำจิตน้ำใจด้านของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่จะช่วยกับโยมนั่นแหละครับ
ค่ะแล้วก็มีศูนย์ประสานงานที่ทำการเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะภายในวัดเสาธงทองพระอารามหลวงตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นศูนย์ประสานงานนะคะและสำหรับสถานการณ์โควิดในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีนะคะข้อมูลณวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาบอกว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตใหม่เพิ่มขึ้นอีกสองรายนะคะ